สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำกับข้าวนะครับ จะทำเป็นเมนูปลาจาระเม็ดราดพริกนะครับ วัตถุดิบเราก็จะมีปลาจาระเม็ดนะฮะให้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ฟักไส้แล้วก็บั้งนะครับ สักรอยสองรอยนะฮะ วัตถุดิบถัดมาก็จะเป็น พริกกับกระเทียมนะครับ เยอะหน่อยนะฮะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำมะขามเปียก เกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะนำปลาไปทอดให้กรอบนะครับ แล้วก็จะทำน้ำราดนะฮะ เราไปชมวิธีทำกันนะครับ ให้เรานำปลามาทอดก่อนนะครับ พอดีน้ำมันนี้เจียวหอมไปนะฮะ มันก็เลยมีเศษหอมหน่อย เดี๋ยวเราจะทอดให้ปลาเราเหลืองกรอบนะครับ ข้างในให้นุ่มนะฮะ จะได้ไม่เสียรสชาติปลานะครับ วิธีทำน้ำราดนะครับก็เราใส่น้ำเปล่าลงไปนะฮะ ตามด้วย น้ำปี๊บนะครับ เดี๋ยวรอให้ละลายก่อนนะฮะ ตามด้วยเกลือนะครับเดี๋ยวเราคนให้ละลายก่อนนะฮะ น้ำมะขามเปียกนะครับ ชิมรสชาติดูก่อนให้ออก เปรี้ยวหวานนะฮะ เค็มเล็กน้อย3รสนะครับ ซีอิ๊วขาวนะฮะ ตามด้วยพริกกระเทียมนะครับ โอเคแต่ชิมรสชาติให้ได้3รสแล้วก็จะตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะครับ ให้เขาอุ่นตัวก่อนค่อยนำไปราดบนตัวปลานะฮะ ครับหลังจากที่พักน้ำราดให้เขาอุ่นตัวลงหน่อยนะฮะเราก็จะนำมาราดบนตัวปลานะครับ ราดเลย ตักราดมาเลย หิวข้าวแล้วครับ10 โมงกว่าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ โอเค ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทำไม่ยาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ